สวัสดีค่ะ สำหรับ อาจารย์ที่สนใจจะเพิ่มเนื้อหาที่เป็นรูปแบบของ ไฟล์ PDF นะคะ เราก็ มาดูกันว่าเราจะเพิ่มเอกสารที่เป็นไฟล์ PDF ลงใน MOOC ได้ยังไงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ สตูดิโอนะคะ ก่อนอื่นก็เราก็ต้องไปอัปโหลดไฟล์ PDF ขึ้นมาในระบบ MOOC ก่อนนะคะ โดยการที่ เราจะต้องไปที่ Content นะคะ เลือก File and Upload แล้วก็เลือก Browse Your Computer นะคะ แล้วก็ไปเอาไฟล์ที่เราเก็บไว้นะคะ อัพขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปกดที่ตรง Studio นะคะ เพื่อจะเอา ชื่อของ ไฟล์นี้นะคะ เอาไปเก็บไว้ใน Word ก็ได้นะคะ หรือใน Notepad ก็ได้นะคะ อันนี้ก็กลับไปหน้า Outline เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปเพิ่ม ที่ตรง New Unit นะคะ แล้วก็ ใส่ชื่อ เอกสาร PDF นะคะ แล้วก็ไปที่ตรง Component นะคะ ที่ชื่อ HTML นะคะ เลือก Text แล้วกดที่ตรง Edit นะคะ ไปที่ HTML เพื่อจะเพิ่ม ในหน้านี้นะคะ HTML code เราก็ ต้องไปเอาโค้ดมาจาก หน้าเว็บของห้องสมุดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เว็บของห้องสมุดที่ชื่อว่า arit.skru.ac.th นะคะ /lib/showpdf.html นะคะ เราก็ ไป copy โค้ดที่ตรงสีแดงนี้มาหมดเลยนะคะ แล้วไป ใส่ในหน้านี้นะคะ หน้า HTML source code นะคะ อันนี้ลบออกไป แล้วก็ใส่ คราวนี้ไฟล์ที่เรา copy มาเมื่อกี้ที่เราใส่ เก็บไว้ใน Notepad นะคะ เราก็ copy มา แล้วก็มาใส่ตรง ที่บอกว่าไฟล์ PDF ที่เราจะนำมาใส่เนี่ยใส่ใน เครื่องหมาย นี้นะคะแล้วก็วาง เสร็จแล้วเราก็ ใส่เสร็จแล้วเราก็กดโอเค อันนี้ไฟล์ PDF มาแล้วนะคะ แล้วก็กด Save คราวนี้ตรง Text ตรงนี้นะคะถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อ เราก็ไปที่ตรง Edit นะคะ แล้วก็ เลือก Setting นะคะแล้วก็ ใส่ว่า เอกสาร PDF ก็ได้นะคะแล้วก็กด Save เสร็จแล้วก็กด Publish นะคะ ถ้าหากว่าเราจะ ดูว่าเอกสารที่เราอัปโหลดขึ้นเนี่ย ในส่วนของหน้าผู้ใช้เราก็ไปกดที่ View Live Version นะคะ อันนี้ก็ มาในส่วนของหน้าผู้ใช้นะคะเนี่ย มันก็จะอยู่ แบบนี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ